สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้ไปที่ข่าวลือกันนะคะ แตงโมแตงโม ข่าวลือเรื่องความรักของคุณเฉินตูหลิงของพวกเรานะคะกับนักแสดงหนุ่มค่ะคุณอินเจิ้งนั่นเองนะคะเรียกได้ว่าเป็นข่าวลือร้อนแรงอยู่บนโลกอินเทอร์เน็ตเลยนะคะรู้ไว้ใช่ว่าละกันเพื่อนๆแหมทำงานอย่างคุณเฉินตูหลิงในตอนนี้ทำงานเหมือนเป็นหนี้ร้อยล้านนะคะเอาเวลาไหนไปสวีทเอ่ยนะคะแต่ว่าในเมื่อมันมีข่าวลือขึ้นมาแล้วถ้าเพื่อนๆที่เมืองไทยตกข่าวมันก็ไม่ดีเนาะเดี๋ยวต่อไปในอนาคตเผื่อมันเป็นเรื่องจริงขึ้นมาเดี๋ยวอะไรกันเขาไปรักกันตอนไหนอะไรยังไงนะคะไม่ได้ไม่ได้เราต้องอัปเดตเอาไว้ฟังผ่านๆหูเอาไว้นะคะคุณเฉินตูหลิงของพวกเราเนี่ยเธอก็เป็นนักแสดงหญิงที่แบบเรียกได้ว่ามาเรื่อยๆมาเรียงๆของเธอเลยนะคะแล้วก็บทต่างๆนานาที่เธอรับมาโอ้โหแต่ก่อนเจอในโปรเจกต์โน้นโปรเจกต์นี้อย่างละนิดละหน่อยเธอก็รับเล่นเธอรับเล่นด้วยตัวเองเธอพิจารณาด้วยตัวเองเพราะว่าเธอเป็นเจ้านายตัวเองนั่นเองค่ะเธอเปิดสตูดิโอของตัวเองแล้วก็ดูแลตัวเองมาโดยตลอดนะคะนี่คือความเป็นเฉินตูหลิงนั่นเองดังนั้นแล้วพอเธอรู้สึกว่ามันเป็นโอกาสเนาะทุกๆทุกๆเรื่องที่เสนอมานะคะเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะเป็นบทสมทบอะไรที่แต่ก่อนเคยเล่นอะไรเงี้ยก็คือเธอรับเองหมดเลยนะคะเธอเปิดโอกาสให้กับตัวเองเนาะตามคำสัมภาษณ์ที่แบบก็มีความเขาเรียกว่าก็เป็นคนที่มีความคิดแล้วก็แบบไม่ยอมปล่อยให้โอกาสหลุดมือไปนะคะ <laughs> ก็เรียกได้ว่าในโปรเจกต์ใหญ่ๆก็จะมีคุณเฉินตูหลิงเข้าไปร่วมอยู่ด้วยไม่ว่าจะเป็นฉากสองฉากเราก็เคยเห็นเธอแสดงมาแล้วนั่นเองนะคะเรามาเข้าในข่าวกันเขาบอกว่าเฉินตูหลิงแล้วก็อิงเจิ้งนั้นเป็นศิลปินนะคะชาวจีนแผ่นดินใหญ่ทั้งคู่ค่ะความสัมพันธ์นะคะของทั้งคู่เพิ่งได้รับความสนใจอย่างกว้างขวางจากสาธารณชนก็มีข่าวลือว่าทั้งคู่พบกันนะคะในกองถ่ายละครเรื่องหนึ่งค่ะแล้วความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ค่อยๆพัฒนามาอย่างช้าๆเรื่อยๆมาเรียงๆเลยนะคะคุณเฉินตูหลิงนั้นนักแสดงสาวก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากจากผลงานที่ผ่านมานะคะโดดเด่นในหลายๆเรื่องเลยนะคะภาพลักษณ์ที่สดใสแล้วก็ทักษะการแสดงที่แข็งแกร่งของเฉินตูหลิงนะคะก็ทำให้เธอได้รับความรักความเอ็นดูจากแฟนๆมากมายค่ะอินเจิ้นเองก็เป็นศิลปินชายมากความสามารถนะคะไม่เพียงแต่โดดเด่นในอาชีพนักแสดงเท่านั้นแต่ว่ายังแสดงให้เห็นถึงความสามารถในหลากหลายสาขาไม่ว่าจะเป็นการเต้นการร้องแล้วก็เล่นดนตรีด้วยนะคะเก่งหมดการแสดงก็เก่งค่ะแหล่งข่าววงในนะคะซึ่งแอดวานไม่รู้ว่าเป็นใครแต่เขาบอกว่าเป็นวงในค่ะระบุว่าเฉินตูหลิงแล้วก็อินเจิ้นนั้นเริ่มคบหากันนะคะหลังจากที่พวกเขาพบกันไม่นานค่ะความสัมพันธ์ของทั้งคู่ไม่ใช่ความลับในวงการบันเทิงนะคะแต่ว่าเพิ่งถูกเปิดเผยโดยสื่อเมื่อไม่นานมานี้เองค่ะความสัมพันธ์ของทั้งคู่เมื่อถูกเปิดเผยต่อสาธารณะแล้วก็จะกลายเป็นประเด็นร้อนที่แฟนๆแล้วก็สื่อต่างๆก็พูดถึงกันอย่างดุเดือดกันเลยทีเดียวนะคะแม้ว่าจะมีการถกเถียงกันอย่างดุเดือดเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยแต่ว่าทั้งเฉินตูหลิงแล้วก็อิงเจิ้น ก็ไม่ได้ออกมาพูดถึงข่าวลืออย่างเปิดเผยนะคะมามาในรูปแบบที่ไม่มีการยืนยันความสัมพันธ์อีกแล้ว แต่ว่าไม่ไม่ได้ปิด ไม่ได้ยืนยันแต่ไม่ปิดนะคะความสัมพันธ์ที่เงียบขรึมของพวกเขาก็ยิ่งทำให้ความสัมพันธ์มันดูลึกลับแล้วก็น่าติดตามมากขึ้นไปอีกค่ะอย่างไรก็ตามเนี่ยไม่ว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาจะเป็นจริงหรือไม่ทั้งคู่ก็ประสบความสำเร็จอย่างงดงามในอาชีพการงานในตอนนี้กันเลยทีเดียวค่ะหลังจากการเปิดเผยความสัมพันธ์แล้วนะคะเฉินตูหลิงเนี่ยยังคงมุ่งมั่นกับอาชีพนักแสดงของเธออย่างต่อเนื่องเลยผลงานนะคะล่าสุดของเธออย่างเช่น Us and Them ก็ได้รับชื่อเสียงอย่างกว้างขวางแล้วก็การแสดงของเธอเป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวางด้วยค่ะอิงเจิ้งเองก็ยังคงนะคะพัฒนาความสามารถที่หลากหลายอย่างต่อเนื่องโดยปรากฏตัวในซีรีส์แล้วก็ภาพยนตร์หลายเรื่องเลยค่ะรวมถึงเป็นแขกรับเชิญในรายการวาไรตี้มากมายอีกด้วยนะคะแม้ว่าข่าวลือเรื่องความสัมพันธ์ของเฉินตูหลิงแล้วก็อิงเจิ้งจะยังไม่ได้รับการยืนยันจากทั้งคู่โดยตรงแต่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็กลายเป็นประเด็นร้อนที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางเลยนะคะไม่ว่าผลลัพธ์ของความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเป็นอย่างไรเนี่ยก็ต้องขออวยพรเนาะเพื่อนๆเนาะให้ทั้งคู่นั้นถ้ารักกันแบบว่าเป็นคู่รักก็ขอให้ประสบความสำเร็จในอาชีพการงานควบคู่ไปด้วยนะคะแล้วก็หวังว่าพวกเขาจะได้พบกับความสุขในชีวิตของตนเองค่ะโดยรวมแล้วนะคะข่าวลือเพื่อนๆข่าวลือเรื่องความสัมพันธ์ของเฉินตูหลิงกับอิงเจิ้นก็กลายเป็นประเด็นร้อนที่ได้รับความสนใจนะคะจากสาธารณชนเมื่อเร็วๆนี้แม้ว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะก่อให้เกิดการพูดคุยถกเถียงบนโลกออนไลน์อย่างดุเดือดนะคะแต่ว่าทั้งคู่ก็เลือกที่จะเงียบค่ะเก็บตัวเงียบแล้วก็มุ่งมั่นทำงานนะคะของแต่ละคนไปไม่ว่านะคะความสัมพันธ์นี้จะเป็นจริงหรือไม่หรือว่าจะยาวนานหรือไม่เนี่ยพวกเราเนาะหน้าที่สำคัญที่สุดก็คือก็คือขออวยพรให้ทั้งคู่นั้นประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขในอนาคตนะคะแล้วก็แน่นอนต้องค้นพบความสุขที่แท้จริงของตนเองด้วยถูกต้องไหมล่ะเอาละค่ะคุณเฉินตูหลิงเองเธอก็สวยน่ารักแล้วก็หวานมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นธรรมดาที่ผู้ชายที่มีความคือผู้ชายคนนี้คุณอิงเจิ้งเนี่ยเขาดูเป็นแมนแมนเป็นผู้ชายผิวเข้มๆเนาะแล้วก็แบบมีปากเป็นกระจงกระจับด้วยจริงๆอืมเออเจ้าชู้ไหมผู้ชายลักษณะปากแบบนี้อุ้ยตายแล้วแอดวาน <laughs> พาเพื่อนๆเข้าไปในตำราโง่เฮงอีกนะคะไม่เป็นไรหรอกคิดว่าคุณเฉินตูหลิงเองก็เป็นผู้หญิงที่แบบเอ่อที่มุ่งมั่นมากๆเลยนะตอนนี้เธอก็ถ่ายทำซีรีส์ไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วไม่แน่เดี๋ยวต่อไปก็คงจะมีข่าวลืออะไรออกมาอีกคนเราไม่ได้เจอกันเลยจะทำยังไงอะเพื่อนๆอืมมันก็ต้องมีข่าวลืออยู่ในวังวนของเนี่ยแหละบนข่าวบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียไปเรื่อยๆนะคะเราไปดูนะคะซีรีส์ใหม่ๆของคุณเฉินตูหลิงกันดีกว่านะคะก็มีอยู่สามเรื่องด้วยกันนะคะเป็นนางเอกรวดๆค่ะมีเรื่อง A Well of Shadow นะคะซึ่งก็มีโฆษณาออกมาบ่อยๆแล้วเนาะช่วงนี้นะคะก็มีสามสิบตอนด้วยกันแล้วก็มีเรื่องเรื่องเล่าของชีสือนะคะตอน Kingdom Rebuild ค่ะซึ่งรับบทเป็นเจิ้งตั้นนะคะเรื่องนี้ก็เป็นโอ้เนางเอกมี สี่สิบห้า ตอนด้วยกันเพื่อนๆรอชมนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะเสี่ยวชูค่ะเสี่ยวชูรับบทเป็นสู่เจ้านะคะ ฉูเจ้า เดี๋ยวรอดู สามสิบหก ตอนเรื่องนี้นะคะ ก็ถือได้ว่ามีโปรเจกต์ซีรีส์ดีๆ แล้วก็แน่นอนพวกเราได้เห็นหน้าเธอนะคะ ไม่ว่างเว้นกันเลยทีเดียวในทุกๆปี หลังจากนี้นะคะ ก็ต่อไป <laughs> เอาละค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ ท่านใดชอบ แล้วก็รักเอ็นดูคุณเฉินตูหลิงอยู่บ้างเอ่ยนะคะ ก็สามารถที่จะพูดคุยในช่องคอมเมนต์ได้นะคะ แล้วก็ท่านใดรู้จักคุณอิงเจิ้งท่านนี้จากเรื่องใดนะคะ ก็สามารถจะมาพูดคุยกันได้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ